หลังจากที่ปลูกไปได้ สิบสองมื้อแล้วครับ แตงโมผม สิบสองมื้อครับ ปลูกวันที่หนึ่ง วันที่สามสิบแหม ผมปลูกวันที่สามสิบกับวันที่หนึ่ง เจ็ดไร่แปดไร่นั่นล่ะ สิบสองมื้อครับ อัปเดตข้อมูล แตงโมวันนาห้าศูนย์สาม ผมก็บ่เคยปลูกจักเทื่อ จักสิเป็นหน่วยจั่งใดล่ะ แต่มึงในคลิปก็รู้ว่าเป็นคือตอร์ปิโดนี่เนาะ หยอดเมล็ดครับ ปลูกหยอดเมล็ด ได้สิบสองมื้อแล้วครับ พู้นล่ะฮอดพู้น พู้น ประมาณเจ็ดไร่ ปลูกแตงโมบ่ได้ใช้น้ำหยดเด้อครับ ปลูก บักแตงโมแล้ง หลังเกี่ยวข้าว ฝั่งนั้นก็ ฮอดพู้น ประมาณเจ็ดไร่หรือแปดไร่นี่ล่ะครับ บักแตงโมบักเซียงเหมียง <laughs> พันธุ์วันนาห้าศูนย์สาม สิบสองวัน ใหญ่เร็วครับ งามเร็ว ถือว่างามเร็วส่ำนี้นะ ที่ผมเคยปลูกมา ก็ถือว่าใช้ได้เลยล่ะ ฝนตกใส่แบบอย่างแรงเลย ถ้าฝนบ่ตกใส่น่าจะ งามกว่านี้อยู่ เบิ่งเบิ่งนะ โอ้ ตอนนั้นก็เป็นทุ่งนาเพิ่นปล่อยงัว แดดแรงหน่อยหนึ่งนะครับ ปลูกได้สิบสองวันครับผม แนมเห็นนะแตงโมสิบสองมื้อ ปลูกหยอดเมล็ดเด้อครับ บ่ได้เพาะกล้า เพราะว่าเราบ่ได้ใช้น้ำหยด บ่ได้เพาะต้นกล้า ดินชุ่มแรงครับ ดิน ดินชุ่มแรงแหม บ่อยากดีปานใดนะ เพราะว่ามันจะเป็นเชื้อรา ก็ถือว่าโอเคครับ ส่ำนี้ สิบสองมื้อ ที่คือเคยปลูกมานะ ถือว่างาม ส่ำนี้ ย้านแต่เพิ่นเป็นเชื้อราก่อน ผมไถคูออก จะใส่ปุ๋ยอีกรอบบ่จั่งวะ ยังบ่ทันได้รู้เลย แต่ว่ากลบปุ๋ยกลบขี้ไก่ไปแล้ว ผมจะไถกลบเข้าทีนี้ แต่งร่องมัน เอารถปั่น เอารถอีแต๊กเราไถงามงาม เพื่อให้เครือเพิ่นออกแบบดี ได้สิบสองมื้อครับ ถือว่าสุดยอดส่ำนี้ เดี๋ยวจักมื้อจะมาแต่งคูเพิ่น มันก็ยากแรงช่วงนี้ ถือว่าใช้ได้ครับ ส่ำนี้ ใหญ่เร็ว ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งอีก